สวัสดีครับทุกคน
ดูแลลูกดีๆด้วยนะ
มาม่าไปญี่ปุ่นงานเลี้ยงลูกต้องเป็นหน้าที่ป๊าป๊าตื่นเช้าไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนแบบนี้ต้องหาเกมให้เด็กๆเล่น
เดี๋ยว
มาเวลชอบ
ทุกคนเรากดผิดค่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมา เล่นเกมกันเดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้กัน เราจะเล่นอะไรกันก่อนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสะพานแดงกันดีกว่า แบบเป็นคอนเทนต์ที่ น่ากลัวมาก เป็นการไปสะพานแดงนะคะ เรามาแต่งตัวแบบเด็กกัน แบบน่ากลัวน่ากลัวเป็นฮาโลวีนนะคะทุกคน จะแต่งเป็นอะไร นะทุกคนเราจะอาศัย กางเกงสีส้มใช่ไหมแล้วก็ใส่สีส้มนะคะ ส่วนเสื้อผ้านะคะเราใส่สีเหลืองก็ใส่สีเหลืองค่ะ สีเหลืองแบบนี้เนาะ แบบนี้ แล้วก็ทรงผมนะคะ เอาเป็นแบบยาวๆดีไหม เอาเป็นเหมือนตอนนี้เลยอ่ะ เอาไหนดี ตอนนี้ดีกว่าเหมือนดีผมเราสีดำ ออกน้ำตาล โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะ ตั้งชื่อว่า น้ำขิงแล้วกัน น้ำขอ งอขิงนะคะ น้ำขิงมุกกว่า มออยู่ไหนเนี่ยมออุกมุก มันลายตาเกิน โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหน้าก่อน หน้าเราสีอันนี้ใช่ไหมโอเคไป โอเคค่ะ เราจะได้เวลาไป ทุกคนไม่ได้นะคะเราจะไม่ให้ทุกคนเห็น แบต แบตเหลือ 10% แล้วต้องรีบไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรีบไปให้เพื่อนๆเห็นนะคะอันนี้คือคอนเทนต์นะคอนเทนต์นะคะทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอกอยากมาทำค่ะ ไม่ใช่อะไรเลย แค่อยากทำชาแบต โอเคเดี๋ยวเปิดเสียงดังก่อน ก็จะเสียงดังแบบนี้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้รถ อันนี้ไปละกันเนาะที่ใช้รถตู้ เพราะถ้าใช้รถตู้เนี่ยมันจะ คอนเทนต์เราคือห้ามพูดคำหยาบด้วย วันนี้จะไม่พูดคำหยาบเราจะไม่ นะคะเป็นคนที่ขับรถซิ่งมากเปิดเสียงดังก่อน เดี๋ยวขอเปิดเสียงเบาๆก่อน เอาไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ รู้สึกว่าทางไหนมันจะง่ายกว่าทางนี้อีกนะ โอ้ไม่เป็นไรไม่ใช่เราจะไม่ได้มาเราไม่ได้จะมาทางนั้นนะคะ เราจะมานี่ค่ะเราไม่ได้มาสร้างบ้านนะคะ คนอาจจะเข้าใจผิดกันก่อนเราจะมาสะพานแดง ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่น่ากลัวมากค่ะตอนนี้อยู่คนเดียว โอ้ยรถจะพังรถจะพังรถจะพัง โอเคค่ะเกือบคว่ำแล้วค่ะ เฮ้ยมันน่ากลัวมากรู้สึก คือคอนเทนต์เนี้ย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวอันนี้คือบ้านเพื่อนนะคะเหมือนมาก เหมือนบ้านเพื่อนเรามากเลยเนี่ยเหมือนบ้านเพื่อนเรามาก อาจจะเป็นหมู่บ้านผีก่อนก็ได้ เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้ดิ เราจะไปดูสถานที่ลับกัน เดี๋ยวเราขอมานี่ก่อน เดี๋ยวทุกคนเนี่ย คนเราเลยนะคะเราเลยแล้วค่ะเราเลยแล้วค่ะ มีเวลาถ่ายอยู่เยอะอยู่นะ เหลือ10 วินะคะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเฮ้ยน่ากลัวเนี่ยอันนี้แหละอันนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ น่ากลัวมาก คน มันน่ากลัว จะไปได้ไหม น่ากลัวมากเอาจริงๆน่ากลัว น่ากลัวมาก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  น่ากลัวมากค่ะน่ากลัวมาก อันนี้คือแบบคอนเทนต์นะ ไม่ใช่อะไรเลยนะแบบไม่เติมเลยนะไม่เติมคอนเทนต์ไออันนี้คือคอนเทนต์นะคะ โอ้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  โอ้ไม่ได้จะตั้งใจมาสะพานแดงจริงๆ แต่ในใจอะอยากมา เล่นเลยจริง ไม่รู้อยากมาจริง น่ากลัว ทุกคนน่ากลัวมาก มันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว มันจะถึงแล้วใช่ไหมทุกคน มันจะถึงแล้วใช่ไหม เสียวหลังมากเสียวหลังมากทุกคน คนทำก็โอ้โหกลัว คนดูก็น่าจะกลัวเหมือนกันนะคะเราเดาว่าไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ในตัว ทุกคนมันจะ ถึงแล้วอะ ทุกคน อันนี้คือเรากลัว เรากลัวมากค่ะเฮ้ย ทุกคนกลัวมันไหลแล้วมันไหลเองแล้ว ทุกคนน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย ถ้ามาแบบอยู่คนเดียวนะมันกลัว จะถึงแล้ว ข้างหน้าเราใช่ไหม อยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมทุกคน มาแล้ว เราไม่ทำนะ ทุกคน ทุกคนอย่ามาอยู่ตรงนี้อย่ามาอยู่ตรงนี้ ไป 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 ทุกคนน่ากลัวจริง น่ากลัวจริง ทุกคนอย่าหาเล่นแบบนี้นะ น่ากลัว คือเราเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วนะ จะไปทำไมเนี่ยแล้วก็รถเราหายเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้องกลับไปเอารถหรือเปล่า ไม่เอาแล้ว โอเคค่ะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะใครอยากให้เราไปดูที่รับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ หรือว่ากดใจกดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะแล้วก็แชร์คลิปนี้แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะทุกคนเอาคอนเทนต์สว่านแดงไม่เอาแล้วนะมันกลัวมันน่ากลัวมากบ๊ายบายพร้อมกับรถที่หายไปที่สะพานแดงอะทุกคน น่ากลัวมาก โอเคค่ะบ๊ายบาย เอากด